สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เบลจะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูเพื่อสุขภาพกันค่ะ นั่นก็คือเค้กกุ้งนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเมนูสำหรับใครที่กำลัง ลดน้ำหนักอยู่นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็ต้องไปเอากุ้งก่อนค่ะ ซึ่งกุ้งก็ต้องเป็นกุ้งที่สดใหม่นะคะ จากทะเล แต่ถ้าหากว่าใครหาไม่ได้จากท้องทะเล ก็แนะนำค่ะที่ตลาดใกล้บ้านง่ายที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำกุ้งมาทำความสะอาดนะคะ เอาหัวออกแล้วก็ทำการแกะเปลือกกุ้งออกเลยค่ะ หลังจากที่เราได้เนื้อกุ้งแล้วนะคะ เราก็นำมาลวกค่ะ ลวกในน้ำร้อน อ่า ขั้นตอนการลวกนะคะ เบลก็ลวกเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นนะคะ หลังจากที่กุ้งสุกแล้วเนี่ย เราก็นำมาเทลงในตะแกรงเลยค่ะ เพื่อทำการกรองนะคะ เอาน้ำออก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการสับนะคะ โดยการสับ อ่า ไม่ละเอียดมาก สับเพียงแค่หยาบๆก็พอค่ะ พอเราได้เนื้อกุ้งแล้วนะคะ เราก็เทลงไปในถ้วยที่แบบ อ่า ใช้ในการผสมนะคะ กุ้งแล้วก็มีกระเทียมนะคะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็พริกสีต่างๆ ที่เป็นพริกหยวกไม่เผ็ดนะคะ น้ำตา อ่า น้ำปลานะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เบลไม่ใส่มากนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ แล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะ ช่วยทำให้เพิ่มในเรื่องของ texture เวลาที่เรากินนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยไข่ไก่ นะคะ เพิ่ม อ่า ความ smooth ให้กับ กุ้งนะคะ อันนี้พริกไทยดำค่ะ ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่ลงไปเยอะได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เพิ่มความเผ็ด ลงไปนิดหน่อยนะคะ ด้วยซอสพริก แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้เผ็ดมากก็แนะนำให้หั่นพริกแดงลงไปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นกุ้งที่เราได้ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำพิมพ์ นะคะ ซึ่งพิมพ์เนี่ยก็จะใช้ในการแบบ อ่ะ ยัดกุ้งลงไปในพิมพ์นะคะ ซึ่งก็จะช่วยให้มันดูสวยงามนะคะ แล้วก็ให้ได้เชฟที่เราต้องการด้วยนะคะ เบลก็ตักกุ้งนะคะ ลงไปในพิมพ์เลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เราก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะแตกเนาะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็เราก็ได้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปทอด ซึ่งการทอดเนี่ยเบลก็จะใช้เป็นชีสนะ อ่า เป็นเนยสิ เป็นเนยออร์แกนิกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเนยหนึ่งช้อนโต๊ะ เทลงไปรอให้กระทะร้อน ขั้นตอนการทอดเนี่ยเบลก็จะใช้ไฟทอดในระดับอ่อนจนถึงปานกลางนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้ไฟแรงมากเนี่ย เดี๋ยวก็จะทำให้ อ่า หน้าเค้กกุ้งของเรามันจะไหม้ ก่อนที่จะสุกนะคะ ในการทอดของแต่ละข้างเบลก็จะทอดอยู่ที่ อ่า แปด นาที นะคะ เมื่อครบ แปด นาทีแล้วเราจับเวลานะคะ เราก็กลับด้านนะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะทอดแบบให้มัน สุกมากกว่านั้นก็ได้นะคะ อาจจะเพิ่มเวลาเป็นอยู่ที่ สิบ นาทีก็ได้นะคะ ก็ดูในระดับไฟของเรา นะ แต่ว่าต้องระวังนะคะ อย่าให้ไฟมันแรงมาก เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก ก็คือข้างหน้ามันอาจจะสุก แต่ว่าข้างในก็อาจจะไม่สุกนั่นเองนะคะ หลังจากที่แบบเราทอดมาแล้วนะคะ กุ้งก็สุกแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะรับประทานก็ต้อง แกะฟอยล์ที่อยู่รอบๆออกก่อนด้วยนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆแกะนะคะ ดึงออกไป เลยค่ะ แล้วก็ทิ้งลงไปในถังขยะเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ enjoy ค่ะทุกคนค่ะ